ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมที่เข้ามาชมช่องล่ำซำChannel ครับ วันนี้ผมมีโอกาสมาเที่ยวที่จังหวัดมหาสารคาม ตรงนี้เป็นพื้นที่นะครับสถานที่ท่องเที่ยวอีกที่หนึ่งของจังหวัดมหาสารคาม ท่านใดที่เคยมาแล้วครับก็เป็นการรีวิวให้ชม ส่วนท่านใดที่ยังไม่เคยมาก็พื้นที่ตรงนี้คือแก่งเลิงจานครับ สถานที่ท่องเที่ยวพักผ่อนหย่อนใจของ คนในเมืองมหาสารคามและอำเภอใกล้เคียง เปิดตั้งแต่นะครับ บ่าย 3จนถึง2 ทุ่ม แล้วก็ช่วงเช้าๆก็สามารถมาวิ่งออกกำลังกายตั้งแต่ตี 4ตี 5ได้สำหรับวันนี้ข้างในมีอะไรบ้างนะครับ ไปชมกันเลยครับ ตรงด้านข้างริมถนนนะครับ ก็จะมีร้านค้ามากมาย ไม่ว่าจะเป็นเครป แล้วก็น้ำดื่มน้ำปั่นต่างๆครับท่านใดอยากมาเที่ยว ตอนเย็นๆครับ เปิดทั้งวันครับจนถึง2 ทุ่ม แต่ก็ถ้าให้ดีก็มาประมาณสัก4 โมง5 โมงเย็นนะครับ ท่านใดที่มาเที่ยวเมืองมหาสารคามครับก็อย่าลืมครับ สถานที่ท่องเที่ยวอีกที่หนึ่งครับ พระอาทิตย์กำลังจะตกดินช่วงเย็นๆครับวันนี้ก็ได้มารีวิว ตรงนี้ก็จะมีให้เช่าจักรยานนะครับ ปั่นจักรยานรอบแก่งเลิงจานออกกำลังกาย สวัสดีครับพี่ครับ
ดีค่ะ
คุณพี่อะไรครับชื่อเล่นก็ได้ครับ
พี่แมวค่ะ
พี่แมวครับอยู่พื้นที่ตรงนี้นี่เขาเรียกอะไรครับพื้นแก่ง
อ่างเก็บน้ำแก่งเลิงจาน
อ่างเก็บน้ำแก่งเลิงจานมหาสารคาม
ค่ะ
ตรงนี้เป็นที่เช่าจักรยานนี่ แนะนำหน่อยครับว่าถ้าเกิดนักท่องเที่ยวเข้ามาแก่งเลิงจาน ประมาณกี่โมงครับเปิดกี่โมงถึงกี่โมง
เนี่ยแหละ บ่าย 3ก็เริ่มกันแล้วค่ะแม่ค้าก็เริ่มกันเข้ามา
อ๋อบ่าย 3 โมง
3 ถึง 2 ทุ่ม
ถึง2 ทุ่มทุกวัน
แต่ที่จริงก็มาได้ทั้งวันเหรอแล้วแต่ตอนเช้าๆตี
อ๋อเปิดโอเพนทั้งวัน
4ตี 5เขาก็มากันแล้วมาวิ่งใช่ไหม
มาวิ่งออกกำลังกาย
แต่อาหารเนี่ยเราเริ่มขายตอน บ่าย 3ขึ้นไป
บ่าย 3นี่ขายจนถึง2
ค่ะ
ทุ่ม
ใช่ค่ะ
กับพี่แมวแนะนำหน่อยครับ ถ้าคันที่ยืนอยู่เนี่ย
เนี่ย50 บาทค่ะสองคน
ราคา 50 บาท
บ่าวผู้สาวชั่วโมงละค่ะ
ชั่วโมงละ50 บาท โอ้ไฮไลท์คือเป็นปั่นจักรยานคู่
ค่ะ อันนี้20 บาท
อ๋ออันนี้เป็นปั่นคู่ใช่ไหมครับ
คู่ค่ะ
อ๋อนี่ครับท่านใดที่
มีหลายแบบ
มีหลายแบบ
ค่ะ
อันนี้แบบปั่นคู่
ค่ะ
แต่ถ้ารุ่นนี้แหละครับ
รุ่นนี้ข้างหลังทั้งหมดนี้20 บาท
อ๋อ20 บาท ชั่วโมงละ 20อ๋อขับปั่นคนเดียว
คนเดียวค่ะ แล้วแบบซ้อนข้างในก็ 30 บาทก็มีสองคน
30 บาท
อย่างเงี้ยค่ะ
ตรงนี้ก็
ชั่วโมง
ในส่วนของที่เรารับผิดชอบนี่เป็นของชุมชนหรือของส่วนตัวครับ
ชุมชนค่ะของหมู่บ้าน
อ๋อ
เป็นกรรมการมาดูแลอย่างเงี้ยค่ะ
คือรายได้นี่เข้าชุมชน
เข้าชุมชน
ครับท่านใดที่เข้ามาเที่ยวพื้นที่แก่งเลิงจานครับวันนี้มาเช่าจักรยานก็เป็นการสนับสนุนชุมชนให้มีรายได้
ใช่ค่ะ ให้มีรายได้
ทางโน้นก็จะเป็นอีกชุมชนหนึ่งใช่ไหมครับ
ค่ะตอนนั้นก็กลุ่มชลบกำนันผู้ใหญ่บ้านค่ะของตำบลแก่งเรานี่แหละค่ะ
อ๋อกำนันผู้ใหญ่บ้าน ราคาเท่าๆกัน
เท่ากันราคาเดียวกันหมดเลยค่ะ
ครับ 1 ชั่วโมง
1 ชั่วโมงค่ะ
ครับมีหลายราคาถ้าปั่นคู่ก็ 50 บาท
เป็นรายได้ 50 บาท
ถ้าปั่นเดียวก็
เดี๋ยว 20
ชั่วโมงละ
ค่ะ
20แล้วส่วนร้านอาหารก็เริ่มบ่าย 3
บ่าย 3บ่าย 2แล้วแต่เขาสะดวกมาขาย
ครับแนะนำพี่น้องนะครับว่ามาเที่ยวนี่ไกลไหมครับจากตัวเมือง
จากตัวเมืองประมาณ5 กิโลค่ะ
5 กิโลวิ่งรอบเมืองเลยเนาะ
ค่ะประมาณเนี้ยเส้นรอบเมืองคนมาเยอะค่ะช่วงเนี้ย
เส้นรอบเมือง ครับผมก็ช่วงหน้าหนาวยิ่งอากาศดีเนาะ
นักศึกษามา ค่ะ อาหารก็อร่อยหลายร้านค่ะ
ครับผมขอบคุณพี่แมวมากครับครับขอบคุณมากครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
อันนี้ปั่น3 คน ครับ ท่านใดที่มาแก่งเลิงจานครับบรรยากาศยามเย็นๆครับ ปั่นจักรยานออกกำลังกายรอบแก่งเลิงจานเปิดตั้งแต่ปี 2560 นะครับ ก็ คร่าวๆก็ประมาณ 6 ปีได้แล้วนะครับแต่วันนี้ก็มารีวิวให้ท่านผู้ชมได้ชมอัปเดตครับ ก็มีร้านส้มตำนะครับร้านลูกชิ้นทอด หมึกย่าง ซื้อเสร็จก็จะมีม้านั่งตรงกลางให้นั่งนะครับ บรรยากาศยามเย็นๆก็จะมีเปิดไฟนะครับช่วงนี้เป็นช่วงหน้าหนาว ก็จะมีเยาวชนน้องๆนะครับนักศึกษา วัยทำงานนะครับมา ทานอาหาร พาลูกหลานมานั่งพักผ่อนแล้วก็ปั่นจักรยานออกกำลังกายครับ ท่านใดสนใจก็เรียนเชิญนะครับแก่งเลิงจานสถานที่ท่องเที่ยวอีกที่หนึ่ง ครับก็จะมีร้านนั่งชิลๆริมถนนนะครับ เป็นคาเฟ่เล็กๆครับริมทางสวยๆครับ บรรยากาศ รีแลกซ์ครับช่วงหน้าหนาว เรียนเชิญครับท่านใดที่เคยมาเที่ยวเมืองมหาสารคามแต่ยังไม่เคยมาที่แก่งเลิงจาน อย่าลืมครับสถานที่ท่องเที่ยวอีกที่หนึ่ง วิวสวยๆครับ ครับสำหรับช่วงท้ายก็ขอบคุณท่านผู้ชมที่เข้ามาชมช่องล่ำซำChannel นะครับ ก็อย่าลืมครับ ในส่วนของถ้าเจอที่ท่องเที่ยวที่ไหนจังหวัดอะไรนะครับ ผมมีพื้นที่ที่วิ่งผ่านก็จะถ่ายทอดผ่านช่องล่ำซำChannel ให้ท่านได้ชม ขอบคุณที่เข้ามาติดตามรับชมครับ ขอให้สุขภาพแข็งแรงร่ำรวยเจอกันคลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ